6 สุดยอดอาหาร ที่ช่วยต้านความเครียดอย่างได้ผล 1. น้ำมันปลา มีไขมันในกลุ่มโอเมก้า 3 ช่วยทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของสมองดีขึ้น และช่วยลดความเครียด ทำให้อารมณ์เยือกเย็นลง อาหารที่มีน้ำมันปลาสูงได้แก่ ปลาทู ปลาซาดีน ปลาแมคเคอเรล ปลาทูน่า และปลาแซลมอน 2. ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ และขนมปังโฮลวีต เป็นอาหารแก้เครียดที่ให้คาร์โบไฮเดรตประเภทที่ดีต่อร่างกาย มีผลต่อระดับพลังงานและน้ำตาลในเลือด ช่วยทำให้เกิดการกระตือรือร้นในการทำงานของร่างกาย ทำให้การทำงานของสมองมีประสิทธิภาพสูง 3. ส้มและผลไม้รสเปรี้ยว มีแคลเซียม โพแทสเซียม วิตามินซีและวิตามินเอมากเป็นพิเศษ จึงสามารถช่วยลดความเครียดได้เป็นอย่างดี 4. นม ไข่แดง จะมีวิตามินบีรวม ซึ่งมีบทบาทที่สำคัญในการให้พลังงานกับสมองและระบบประสาท เนื่องจากในขณะที่เครียด สมองต้องใช้พลังงานมหาศาล วิตามินบีในร่างกายจะถูกใช้หมดอย่างรวดเร็ว การเพิ่มวิตามินบีให้กับร่างกายเป็นการเติมสารอาหารที่จำเป็นให้แก่สมอง ทำให้รู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า 5. อะโวคาโด ในอะโวคาโดมีวิตามิน B9 ช่วยเรื่องผ่อนคลาย ความเมื่อยล้า ทำให้ผ่อนคลายความเครียดได้ดี 6. แตงโม แตงโมเป็นผลไม้ธาตุเย็นที่มีอาร์จินีน ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว ทำให้รู้สึกสดชื่นและผ่อนคลาย